แม่นเลยครับ
เจ้าของเป็นผู้เอานั่น เอาเป็นผู้เอาใส่อันนี่แหล้ว
จอ
จ้ะ เพิ่นเอาใส่จอ อันนี้เพิ่นก็เก็บโตให้
เก็บโตให้ เฮาก็มาหลาย
ใส่กะละมัง
เฮาก็มา
บัดนี้เก็บแต่เช้าก็บ่ได้อีกเด้บัดนี้ เก็บ 4 โมงไปหา 5 โมง ถ้ามันบ่เหี่ยวบ่ขี้ออก
แม่น
ถ้าบ่เหี่ยวบ่ขี้ออกนี่ ฟักหล่อเฮาก็บ่งามอีก
เปื้อน
มันขี้อยู่อัน ขี้มันขี้ออกแล้วมันค่อยไต่เนาะ ค่อยพุ่งขึ้นมา เลาะสิเที่ยง รอบ
แม่น
เที่ยงกับบ่ายโมงมันพุ่ง
ช่วงนี้แหละช่วงนี้
คุณฮู้จักนิสัยมันหมดเลยนะ ยังค่อยได้ฮังงามมานี่
เที่ยงกับบ่ายโมง ถ้าเฮาบ่เฮ็ดดีนี่ รังนี่ โอ้ย
ครับ มันจะเป็นสีน้ำตาล
สีอันเนี่ย เนี่ย รัง
ครับ บ่ดี สีน้ำตาลเปื้อนปัสสาวะ
ถ้ารังบ่ดีสิ เฮาก็ต้องแยกออกให้เขาเด้ เขาบ่เอาเด้นี่
เป็นอีกเกรดหนึ่ง
ต้องเอาขาวๆ เขา มันว่าสิสุกนี่ก็ต้องเอากลางอย่างเดียว บ่ใบโปก มันจังซั่นมันฮ้อน
มันเอา
เอากลางคะน้า เอากลางใส่มันก็กระจายออกเด้
ความกิ่งเนาะแม่เนาะ วาง
คล้ายๆ สร้างคอนโดให้มัน มันบ่เต็งกัน กลางแข็งก็ได้ดี กลางมันใหญ่ๆ วางปึ๊บๆ ลง ใหญ่เร็วหมอน พอกันดี
เพราะนั่นช่วงที่ไหมใหญ่เนาะแม่เนาะ เฮาเลยต้องมีการ
แม่น มีต้องมีการเลี้ยง
การที่ว่าวางแผนไว้ว่า เฮาจะเอาใบมันจากไสมาให้ จ้ะ ต้องตัดมาให้
จ้ะ
ต้องมาทั้งกิ่ง
แม่น
นั่นคือสิ่งสำคัญนี่คือกันครับ
ถ้าเกิดว่ามันบ่พอดีกันพอดีเลยครับ สมมุติว่าไหมเฮากำลังสิสุก แต่ว่าบ่มีคนถางมัน หรือว่ามันเฮาก็บ่พอจั่งใดแม่
เอา ตอนนั้นเฮาก็วางแผนไว้อยู่
ติ บ่มีปัญหาเรื่องนี้มันเถาะ
สวนมันเฮาก็มีอยู่ เฮาต้องไปหาของเฮาแล้ว
ครับ
มีหม่องอื่น
ครับ
ต้องไปของเฮา
จัดการ บ่ซั่น
สมมุติว่าคันมีหม่องอื่นเฮาก็ไปหม่องอื่นก่อน
ครับ
เฮาก็มีหม่องสิเอาอยู่ หม่องที่ว่าฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน
ฉุกเฉินเฮาก็
แสดงว่าเฮาก็ต้องมีสำรอง
มีสำรองไว้อยู่
ก๊อกหนึ่งก๊อกสอง
ครับ
จ้ะ
แม่ครับ ไอ้เชิญไปนั่ง ไอ้
เอา
เออ เพิ่นสิไปถามแซ่บ
ๆ ก็เฮ็ดไปสิล่ะ มันค่อยบ่เสียเวลา
<laughs> บ่เป็นหยัง เดี๋ยวผมเฮ็ดแทนครับ จอนี่ <laughs> เขาสิมาสัมภาษณ์นั่งเว้าเอาเข้ากล้องครับ
เด้ เอามันก็สิเว้าแม่ครับ นั่น